คันลงไปไม่เพียงเอวค่ะ
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
อ่ะลอยด้วยลอยด้วย
ได้ได้ได้
ลอยเล่นน้ำน้ำ
เป็นอย่างนี้
หน้าบ้านหน้าบ้าน พัทยาท่วมแน่
เปียกฮอดหำ
พัทยากรุณามาดูประชาชนหน่อยค่ะนอนแช่น้ำนะคะคืนนี้
ยังไรมา
ว้ายแนวตักเค
โอเค
อยู่นี่แถวนี้เป็นป่าหมดอ่ะเนี่ย เมื่อก่อนอ่ะ
พี่นนท์ใช้ JCB ดีไหม
กำลังมาค่ะ
เออเพราะผมสั่งไว้อยู่
ในกรณีพัทยากลางซอย 16 ครับหลังตลาดแม่วิไลสุดซอยครับกรณีที่มีน้ำท่วมขังอย่างเป็นจำนวนมากนะครับเมื่อวันฝนตกเมื่อครั้งที่แล้วนะครับตอนนี้นะครับเราได้ลงพื้นที่แล้วก็ทราบถึงเหตุผลแล้วว่าน้ำที่ท่วมเนี่ยท่วมเป็นจำนวนมากนะเมื่อวานเนี่ยครับเกิดจากเหตุผลอะไรนะครับ ก็คือจากเหตุผลด้านหลังก็คือมีน้ำจากซอย AR ครับซอย AR สนุกเกอร์เนี่ยไหลเข้ามาด้านหลังนะครับทำให้กำแพงด้านหลังเนี่ยเกิดทรุดตัวนะครับในวันนี้นะครับเราก็คือ เราต้องมาปรับพื้นที่เพื่อไม่ให้น้ำที่จากซอยด้านหลังเนี่ยไหลเข้ามารวมในหมู่บ้านก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ต้องลอกท่อนะครับ ดูว่าน้ำในท่อเนี่ยสามารถไหลรวมออกไปข้างนอกได้ไหมนะครับ ก็คือตอนนี้ ประชาชนที่อยู่ในนี้ได้รับความเดือดร้อนจำนวนมากนะครับ หลายหลังคาเรือนโดยเฉพาะห้องเช่าด้านหลังที่เป็นพื้นชั้นเดียวเนี่ย น้ำท่วมขึ้นมา ระดับเอวเลยนะครับตอนนี้เราก็เอาเจ้าที่ลงมาแก้ไขเบื้องต้นก่อน ปัญหาดูจาก ระดับท่อก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ท่อข้างล่างเนี่ยคิดว่ามีทรายเนี่ยอุดอยู่นะครับ เป็นไม่สามารถน้ำจะระบายได้ วันนี้เราจะมาดูระดับท่อก่อนว่าท่อเนี่ยสามารถระบายน้ำออกไปทางถนนพัทยากลางได้หรือไม่นะครับ ถ้าระดับท่อเนี่ยไม่สามารถระดับท่อน้ำไม่สามารถเดินได้อย่างสะดวกหรือว่า ความลาดชันไม่พอเนี่ยครับเราอาจจะต้องตั้งเครื่องนะครับตั้งเครื่องเพราะบริเวณเนี้ยแต่ก่อนเนี้ยอาจจะมีแก้มลิงหรือบ้านหรือที่ว่างเปล่าอยู่บ้างนะครับ แต่ตอนนี้ที่ว่างเปล่าไม่มีเลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมดถูกจับถูกใช้สอยไปหมดแล้วนะครับ พื้นที่ว่างเปล่าก็คือถนนนะครับ พอฝนตกลงมาเนี่ย น้ำทั้งหมดก็จะมาลงที่ถนนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าถ้าระดับท่อข้างด้านล่างเนี่ยความลาดเอียงไม่พอเราอาจจะต้องตั้งเครื่องที่อยู่ปลายซอยนะครับโด่งน้ำกลับไปตรงถนนพัทยากลางนะครับ